สวัสดีค่ะ กุ้งค่ะ วันนี้อยากจะมาคุยในเรื่องของ Coach Vas นะคะ ที่ไปเรียนมาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะว่ามันเห็นผลชัดเจนพอสมควรเลยนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าร่างกายคนเราเนี่ยมันจะมีจิตรู้สำนึกกับจิตใต้สำนึกนะคะ ซึ่งจิตใต้สำนึกเนี่ยจะมีพลังมากกว่าจิตรู้สำนึกเนี่ยเยอะมากเลย ถ้าเปรียบเทียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยค่ะ จิตรู้สำนึกก็คือการฟังพูดอ่านเขียนการทำงานได้ของเราเนี่ยคือจิตรู้สำนึกนะคะ มีอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ข้างล่างเนี่ย ซึ่งเขาพูดประมาณว่าเปรียบเทียบกับภูเขาน้ำแข็ง ข้างบนโผล่มาแค่นิดเดียวแต่ข้างล่างนี่เป็นรวงใหญ่อยู่ข้างล่างเลยนะคะ เขาบอกพลังงานของจิตใต้สำนึกเนี่ยมีอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งวันนี้เขาอยากจะสอนเกี่ยวกับการเอาจิตใต้สำนึกออกมาใช้ทำยังไงนะคะ คือวันนี้อาการที่กุงเป็นคือปวดหัว ปวดหัวคอบ่าไหล่ปวดตลอดเวลานะคะ ทำยังไง เขาบอกอย่างนี้ค่ะ ให้ก่อนนอนนะคะ เราจับที่หัวใจตัวเองนะคะ แล้วก็บอกจิตใต้สำนึกว่า จิตใต้สำนึกของฉัน ขอบคุณนะ ที่เธอดูแลฉันมาตลอด ขอบคุณนะ ที่เธอพยายามช่วยเหลือฉัน ปกป้องฉันจากสิ่งที่เป็นอันตรายต่างๆ ไม่ว่าก่อนหน้านี้ฉันจะสื่อสารอะไรกับเธอก็ตาม ขอให้ลบล้างออกไปทั้งหมด วันนี้ ฉันอยากมีหัวเข่าที่แข็งแรง เคลื่อนไหวร่างกายได้ดี ฉันอยากจะวิ่งเล่นเต้นรำ ได้อย่างสนุกสนาน เพราะฉันจะต้องทำงาน ฉันอยากจะมีสมองที่ปลอดโปร่งแจ่มใส ห้ามใช้คำว่าฉันขอให้ฉันไม่ปวดหัวไม่ได้นะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกจะไม่รู้จักคำว่าไม่ แล้วเขาจะใช้เขาจะรู้หลังคำว่าไม่คือคำว่าปวดหัว เขาก็อาจจะทำให้เราปวดหัวได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นบอกว่า เอ่อขอให้หัวสมองเราแจ่มใสโปร่งโล่งเบาสบาย กล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ ผ่อนคลาย เบาสบาย กล้ามเนื้อทุกสัดส่วนผ่อนคลาย รวมถึงการที่เราขอในเรื่องของเอ่อ รายได้เราก็ได้ ขอให้ เดือนนี้ฉันมีรายได้ จากค่าคอมมิชชั่น ภายในตุลาคม ต้องมีเวลาด้วยนะ เวลาที่สิ้นสุดเท่าไหร่ ภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี หกสาม นี้ มีรายได้ หนึ่งล้านบาท ช่วยฉันด้วยนะ ฉันอยากจะมี ประสบการณ์ครั้งนี้จริงๆ ขอบคุณนะ ที่ดูแลกันมาตลอด ฉันขอโทษนะที่ทำให้ร่างกายนี้เจ็บปวด ให้อภัยฉันนะ ฉันรักเธอนะ จิตใต้สำนึกของฉัน โอเค จิตใต้สำนึกของฉันก็คือตัวเรานี่แหละค่ะ บางครั้งบางคราวที่เราทำอะไรไปโดยที่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะ มันเป็นการไปบอกจิตใต้สำนึกให้ให้มันทำงาน แบบนั้นที่ออกมาวันนี้ที่เข้าไปในคลาสมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะตาบอดหนึ่งข้างเขาบอกเขามองไม่เห็นเลย เสร็จแล้วเออวัสก็ได้ถามว่า ก่อนหน้านี้คุณมีเรื่องราวหรือประสบการณ์อะไรที่เลวร้ายหรือกระทบกระเทือนจิตใจบ้างไหมเขาบอกก็มีเขาเลิกกับสามี เขาเลิกกับสามีอ่าโอเคเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะคะแต่ว่ากุงดูแล้วสีหน้าแววตาเขาอะยังเศร้าอยู่เลยนะ เขายังทุกข์อยู่เลย วัสก็บอกว่าให้ย้อนกลับไปในอดีต ว่าแล้วคุณมีพฤติกรรมอะไร บ้างกับสามีหลังจากเกิดเหตุการณ์คุณเป็นยังไงเขาก็บอกว่า บังเอิญเขายังต้องทำงานที่เดียวกับสามีค่ะ เวลาที่เห็นสามีเขาก็จะหันหลังกลับ หันไปทางอื่น เขาบอกนี่แหละ ที่จิตใต้สำนึกกำลังช่วยคุณอยู่ จิตใต้สำนึกเนี่ยเขาพยายามช่วยเราทุกอย่าง จากการสื่อสารของเรานี่แหละค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยมีอายุเหมือนเด็กประมาณห้าขวบอะค่ะเออยังไม่ค่อย ไม่ค่อยเอ่อรู้ลึกซึ้งอะไรเพราะฉะนั้นการบอกเขาการสื่อสารกับเขาเนี่ยต้องเป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างเอ่อ ชัดเจนอย่าซับซ้อนมากนะคะคือผู้หญิงคนนี้เขามองเห็นสามีเขาก็จะหลบเขามองเห็นสามีเขาก็จะหลบ นั่นไงจิตใต้สำนึกถึงทำให้เขา ตาบอด เพราะว่าเขาเป็นคนสั่งเองว่าเขาไม่อยากเห็นผู้ชายคนนี้แต่เขายังต้องทำงานด้วย จะทำไงล่ะจิตใต้สำนึกก็ทำให้คุณตาบอดไง เขาบอกว่าให้คุณกลับไป ในเหตุการณ์นั้นๆด้วยจิตวินเอจิตจินตนาการของคุณแล้วกลับไปขอโทษและให้อภัย สามีของคุณซะ คุณจะได้หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้นะคะมีอีกตัวอย่างหนึ่งคือเด็กที่เขาหูหนวกตั้งแต่กำเนิดมาเข้าคอร์สนะคะ พี เอช แล้วก็ เขาให้ย้อนกลับไปในอดีตของเราแต่ละคนนะคะเข้าไปย้อนย้อนย้อนว่าเอ๊ะมีอะไรเหตุการณ์อะไรบ้างที่กระทบกระเทือนจิตใจของเราซึ่งเด็กคนนี้แบบ ทำไงอ่ะเกิดมามันก็หูหนวกอยู่แล้วอ่ะ เขาก็เลยย้อนกลับไปตอนที่อยู่ในในท้องแม่ ซึ่งทีเนี้ยคือคือคือกุงบอกเลยว่า ไม่เราก็ไม่รู้เขาจินตนาการหรือว่าเพ้อเจ้ออะไรไปหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะคะเพียงแต่ว่าวันเนี้ย อืมพอเขาบอกว่าเขาจินตนาการตามที่วาสบอกสิ่งที่เขาเจอคือเขาเห็นตัวเองในท้องแล้วได้ยินเสียงพ่อแม่ทะเลาะกัน แล้วเขาก็อุดหูไม่อยากได้ยินเลย ไม่อยากได้ยินเลยนะคะ มันเป็นการบอกจิตใต้สำนึกว่าฉันไม่อยากได้ยิน อันนี้คือสิ่งที่วาสบอกนะ เสร็จแล้ววาสก็ให้เด็กคนนั้นย้อนกลับไปในอดีต แล้วก็ไปบอกกับจิตใต้สำนึกของเขาในวันนั้นว่า จิตใต้สำนึกของฉัน ขอบคุณนะที่เธอพยายามปกป้องและดูแลฉัน ขอบคุณที่เธอทำให้ฉันไม่ได้ยินเสียง แต่ตอนนี้ฉันอยากไปต่อแล้ว ฉันอยากจะได้ยินเสียง ฉันอยากมาก เพราะตอนนี้มีแต่คนดูถูกฉัน ฉันอยากจะได้ยินเสียง ไม่อยากให้ใครล้อเลียนฉันเลย ฉันอยากได้ยินเสียงจริงๆ เด็กคนนั้นก็พูดกับตัวเองแบบนี้ในในจินตนาการของเขา ในจิตใต้สำนึกของเขา แล้วก็บอกจิตใต้สำนึกของเขาแบบนั้นนะคะ พอหลังจากที่ วัสบอกให้ลืมตาได้ เด็กเขาก็ร้องแบบดีใจมากกรี๊ดขึ้นมาเลยนะคะ ว่าแบบ เฮ้ยเขาได้ยินเสียงแล้ว เขาได้ยินเสียงแล้ว เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง แค่ช่วงเวลาที่วัสบอกให้คุณกลับไปบอกจิตใต้สำนึก เขาดีใจมากวิ่งรอบห้องวิ่งรอบห้องแบบร้องไห้เลย เขาได้ยินเสียงทุกอย่างแล้ว ขึ้นไปแชร์บนเวที นี่คือแบบเฮ้ย มันทำให้เรารู้สึก เฮ้ย จิตใต้สำนึกมันมีพลังงานเยอะขนาดนี้ มันมีจริงเหรอ มันมีจริงนะเนี่ย มันก็เลยทำให้แบบเฮ้ยกุงก็ลองบอกจิตใต้สำนึกของกุงตัวเองทุกวันเหมือนกัน ก็ สัมผัสได้ว่าเฮ้ย อาการปวดหัวที่เป็นมาตลอดรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายนู่นนี่นั่น ดีขึ้น อาจจะไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กุงว่าวันนี้มันดีขึ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ยังใช้พฤติกรรมเดิมๆ แต่เราบอกจิตใต้สำนึกตัวเองว่า เฮ้ย ปล่อยวางนะเออ ปล่อยวางนะ ผ่อนคลายนะ ทำงานให้เป็นระบบระเบียบนะ ไม่ให้มันวุ่นวายสับสนซับซ้อนอะไรมากมาย แบบนั้น ก็บอกตัวเองทุกวันแบบนั้น ตื่นมาก็ให้ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวเราขอบคุณนะ จิตใต้สำนึก ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉันที่ทำให้ฉันแข็งแรง ที่ทำให้ฉันสดใสสมองปลอดโปร่งโลดแล่นพร้อมจะทำงานได้ ขอบคุณนะ เงินที่เข้ามาต้องบอกว่าเข้ามานะ ขอบคุณนะเงินที่เข้ามาในเดือนนี้นะคะ หนึ่งล้านบาทที่เราต้องการอ่ะก็พูดอะไรของเราไปที่คิดว่าเฮ้ยฉันไม่น่าทำได้อ่ะเออแต่มันทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คือวันนี้ลองทำดูได้มาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็พิสูจน์กับตัวเองว่า เฮ้ยฉันว่ามันมีจริงว่ะกูว่ามันมีจริงนะ แล้วกูแต่คนที่จะทำแล้วเห็นผลเขาบอกคุณต้องเชื่อถ้าคุณไม่เชื่อไม่เห็นผลถ้าคุณไม่เชื่อแปลว่ามันขัดแย้งอยู่ในใจคุณลองแกล้งสมมุติว่าคุณเชื่อก็ได้อะอ่ะฉันจะทดลองฉันเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามีจริงจิตใต้สำนึกหรือพลังงานอะไรทั้งหลายแหละถ้าไม่เชื่อลองไปดูมันมีผลงานวิจัยหลายอย่างหลายเรื่องหลายคนเลยนะคะใน YouTube ลองไปดูมันมีผลงานวิจัยรองรับพวกนี้เป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะคะ นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยอ่ะ วัสพูดถึงเรื่องของ สคริปต์อ่ะมีสคริปต์อันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสายตานะคะเขาก็จะให้สคริปต์มาซึ่งสคริปต์อันนี้ผ่านการทดลองมาหลายครั้งแล้วว่ามันโอเคมันทำให้สายตาเรากลายเป็นสายตาปกติวาสอายุหกสิบห้าแล้วไม่ใส่แว่น ตอนสามสิบเก้าเขาบอกเขาต้องใส่แว่นทั้งยาวทั้งสั้นนะคะแต่พอเขาได้เรียนรู้เรื่องนี้และฝึกปฏิบัติตามเนี่ยตอนนี้ทุกวันนี้เขาอายุหกสิบห้าไม่ต้องใส่แว่นเลยทีเนี้ยเขาบอกว่าเรื่องนี้สามารถเอาไปปรับใช้กับทุกสัดส่วนของร่างกายทุกอวัยวะได้เลยนะคะคุณก็เลยไปลองปรับใช้กับน้อง ซึ่งเอ่อเขามีลูกชายเป็นน้องบุญธรรมนะคะเขามีลูกชายเนี่ยเป็นออทิสติก แล้วเขาทุกข์ใจมากเขาก็พาลูกเนี่ยไปหา ไปไปเรียนพัฒนาการฝึกพัฒนาการเรื่อยๆไปหาคุณหมออะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าสามขวบแล้วก็ยังพูดไม่ได้ ซึ่ง เขาอยากให้พูดได้มากเลย หลังๆพอเริ่มไปเรียนพัฒนาการน่าจะเรียนมาประมาณสัก สองสาม เดือนนะคะ เเขาพูดได้บ้างนิดหน่อย คำว่าแม่เคยได้ยินแต่ว่า มันไม่ได้พูดบ่อยๆเนาะนานๆหลุดออกมาทีทีเนี้ยก็เลยเอาสคริปต์ตัวเนี้ยแล้วดัดแปลงเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับสมองให้เขา คือวัสบอกว่ายิ่งถ้าเป็นเด็ก แล้ว คุยฟังไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเงี้ยเราต้องอ่านให้เขาฟัง ให้เขาฟังตอนที่เขาเพิ่งหลับ นะคะทีนี้ก็เลยบอกน้องว่าโอเคเดี๋ยวลองอ่านให้ลูก อ่านให้ลูกฟังตอนที่ลูกเขาเพิ่งหลับไปนะคะ เขาก็อ่านอ่านไปประมาณสามรอบ แล้วก็หยุด รู้ไหมคะว่าพอหยุดเนี่ย ลูกเขาที่นอนอยู่ลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็พูดคำว่าแม่ แม่ แม่สามครั้งแล้วก็ลงไปนอนต่อเขาตกใจเลยเฮ้ย เฮ้ย ลูกเขาเรียกพูดคำว่าแม่ติดกันสามครั้งหลังจากที่อ่านสคริปต์ ก็เลยพออีกวันนึงก็เลยทดลองใหม่นะคะก็เลยลองลองอ่านสคริปต์อีก ทีเนี้ยพออ่านสคริปต์ตอนเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ย เขาก็พยายามบอกลูกเขาให้พูดคือกุงบอกเขาว่า จิตใต้สำนึกไม่รู้จักคำว่าไม่ให้พูดเลยว่าอยากได้อะไรบอกว่าพูดนะลูกนะพูดนะการพูดเป็นสิ่งสำคัญนู่นนี่นั่นแม่เขาก็พูดอย่างนี้ร้องไห้แบบไม่มีเหตุผลร้องไห้เป็นมอกเป็นเวรเสร็จแล้วพอโอเคแม่ไม่พูดละอ่ะก็หยุดเขาก็เงียบ สักพักเอาใหม่ทดลองใหม่พูดอีกร้องอีกเหมือนเดิมคือไม่รู้มันรู้สึกความรู้สึกของเรารู้สึก เอ๊ะหรือว่ามันไปสื่อสารอะไรกับเขาได้แต่เขาพูดไม่ได้อะเออเขาก็ได้แต่ร้องไห้ แล้วก็ พอช่วงหลังจากนั้นอีก สองสาม ชั่วโมงเขาก็กินขนมเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยอืมแล้วแม่เขาก็บอกว่าเนี่ยลูกกินเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยอย่ากินอย่างนี้สิครับลูกกินทำไมลูกจะกินทำไมเนี่ยกินไปเยอะแล้วพอได้แล้ว เขาพูดว่าอร่อย โอ้น้องแบบรีบโทรมาเลยแบบกรี๊ดเลยแบบเฮ้ยลูกพูดคำว่าอร่อย ตกใจเออแบบเลยรู้สึกว่าเฮ้ยสคริปต์นี้มันน่าจะมีผลกับ จิตใต้สำนึกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเป็นเด็กอาจจะซึมซับได้ดีหรือรับได้ไวก็ได้นะคะเพราะว่าตอนที่ไปเข้าคอร์สของวัสก็มีผู้หญิงอีกคนนึงเขามีลูกแล้วชอบจับอวัยวะเพศตัวเองตลอดลูกเขาอายุประมาณ สองสาม ขวบเหมือนกัน จับจูตัวเองตลอดเลย เป็นอะไรจนกระทั่งต้องไปหาหมอจิตแพทย์ลูกเป็นอะไร จับตลอดเวลาเอามือดึงออกก็จับเอามือดึงออกก็จับตอนนอนก็จับอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาสคริปต์ตัวเนี้ย ไปพูดให้ลูกฟังแล้วก็ดัดแปลงเป็นให้เหมาะกับลูกของเขา ปรากฏว่าตอนเช้าลูกเขาก็ยังจับ จับจูอยู่เสร็จแล้วเขาก็ดึงมือลูกออก ทีนี้ลูกไม่จับแล้ว หลังจากที่เขาอ่านสคริปต์คืนนั้นแค่คืนเดียวลูกไม่จับแล้วพอดึงมือออกไม่จับไม่เหมือนทุกทีดึงมือออกแล้วจับนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าจะจริงนะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าหลังจากนี้อาจจะแบบ ออลองใช้เรื่องจิตใต้สำนึกอะไรพวกนี้บ่อยขึ้นนะคะแล้วก็ฝึกทุกวันฝึกทุกวันนะ ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพเนี่ย อ๋อเขาบอกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าสมมุติว่าเราปวดหัวเข่าเนี่ย ให้เราจินตนาการถ้าเกิดเราบอกจิตใต้สำนึกของเราแล้วว่าโอเคให้หัวเข่าเราเดินดีคล่องคล่องแคล่วนะแต่ว่ายังไม่ได้เห็นผลชัดเจนคือเขาบอกว่ามันจะเห็นผลชัดเจนต่อเมื่อเรามีความอยากมากๆอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้ก็มีอีกเอ่อกระบวนการหนึ่งที่อาจจะช่วยได้เพิ่มเติมนะคะก็คือว่าให้จินตนาการที่หัวเข่าของเราอะเป็นสีที่เราไม่ชอบสมมุติเป็นสีแดงนะคะ เราก็มองจินตนาการในสมองของเราว่าตรงหัวเข่าทั้งบริเวณเลยเป็นสีแดง เสร็จแล้วเนี่ยให้จินตนาการสีที่เราชอบอยู่ตรงกลาง แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆเห็นมันแบบขยายตัวออก ของคุณอาจจินตนาการจินตนาการว่าสีทองอยู่ตรงกลาง หายใจเข้าหายใจออกมันค่อยๆแผ่ค่อยๆแผ่แล้วก็บอกว่าเออความแข็งแรงค่อยๆแผ่ซ่านไปรอบๆหัวเข่า ความคล่องแคล่วว่องไวค่อยๆแผ่ซ่านไปที่หัวเข่า ข้างขวาของเรา จิตใต้สำนึกของฉันจงพา สีทองอันนี้แผ่ครอบคลุมไปกระจายครอบคลุมไปทั่วร่างกายทุกสัดส่วนให้มีหัวสมองที่โปร่งโล่งเบาสบายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ที่ผ่อนคลายให้ทำลักษณะนี้นะคะ คุณก็ลองทำดูก็รู้สึกว่าหลังจากที่อยู่ที่ทำในคลาสแล้วเนี่ยปรากฏว่าแบบเฮ้ยมันรู้สึกจริงๆนะว่ามันดีขึ้น คือก็ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่า จบคลาสมาเนี่ยสามวันเอ้ยไม่ใช่ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยคอบ่าไหล่มันผ่อนคลายขึ้นจริงๆอย่างที่บอกว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องทำต่อไปเรื่อยๆอาจจะอยู่ที่ความจริงจังของเราไม่มากพอต้องทำไปต่อไปเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องมีแบบว่า ประจุบวกในลบในร่างกายมากขึ้นนะคะอ๋อมีอีกอันนึงที่เขาพูดขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกันเขาบอกว่าคือคนเราเนี่ยเป็นพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานรวมกันเป็นสสารหรือพลังงานอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเขาบอกว่า มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับโมเลกุลของน้ำนะคะของดอกเตอร์อิโมโตซึ่งเขาพูดประมาณว่าเฮ้ยถ้าคุณมีโหลน้ำอยู่สองโหลโหลนึงเขียนคำว่าเกลียดโหลนึงเขียนคำว่ารักเนี่ยแล้วคุณบอกรักไอ้โหลที่คุณเขียนคำว่ารักว่ารักนะรักนะอะไรเงี้ยเอออีกอันนึงแบบว่าเกลียดฉันเกลียดเธอฉันเกลียดเธอ เก็บไว้ในที่เดียวกันอุณหภูมิเดียวกัน เสร็จแล้วผ่านไปสองอาทิตย์มา เอาโมเลกุลของน้ำมาวิเคราะห์ดูเนี่ยก็จะปรากฏว่าโมเลกุลของโหลที่บอกว่าเฮ้ย ฉันรักเธอนะเป็นโมเลกุลที่สวยงามมากเลยอีกอันนึงเนี่ยที่เกลียดเนี่ยโมเลกุลนี่น่าเกลียดน่ากลัวน่าขยะแขยง แล้วคุณเห็นมีอันนึงเหมือนกันที่ฝรั่งทำแต่อันนี้เห็นชัดเจนคือไม่ต้องผ่านกล้องเลยข้าวสองโหลข้าวสวยสองโหลสีขาวเหมือนกันเขียนคำว่าเกลียดกับเขียนคำว่ารักพูดเหมือนกันเลย ลักษณะเลยโอ้ยฉันรักเธอนะฉันเกลียดเธอฉันเกลียดเธอปุ๊บผ่านไปสองอาทิตย์โหลที่บอกว่ารักยังขาว สวยอยู่เลยอีกโหลหนึ่งที่บอกว่าเกลียดกลายเป็นสีเหลืองทั้งโหลซึ่งวางติดกัน ในที่เดียวกัน ถูกไหมคะมันต้องเหมือนกันสิทำไมมันต่างกัน นี่คือแบบทำให้เรารู้สึกเห็นเห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นในคอร์สเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวคุณจับกลุ่มนะ สิบสองคน สองคนให้ยืนอยู่ตรงกลางอีกสิบคนยืนอยู่รอบๆนะคะ สองคนเนี้ยคนหนึ่งจะชื่อ subject อีกคนหนึ่งจะชื่อ leader ให้ subject ออกไปนอกห้องก่อน ให้ leader อยู่ในนี้พร้อมกับเราอีกสิบคนนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะทำการทดลองกัน ให้คนที่เป็น leader เนี่ย กดแขนคนที่เป็น subject จะให้จะให้คนที่เป็น subject ยื่นแขนขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ให้คนที่เป็น leader กด ทั้งคู่ให้ออกแรงต้านอันนี้ก็ subject ก็ให้แบบดันขึ้นให้เต็มที่อันนี้ก็กดลงให้เต็มที่นะคะโดยที่มีเราข้างรอบๆสิบคนเนี่ย พูดคำว่ารักกับเกลียดโดยที่ครั้งแรกพูดคำว่าเกลียดก่อน แต่ไม่ให้ออกเสียงให้แบบเกลียดเกลียดฉันเกลียดเธอฉันเกลียดเธออะไรแบบเนี้ยเพราะว่า subject อยู่ข้างนอกไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรทีเนี้ยออพอ subject เข้ามาแล้วยืนอยู่ตรงกลางทำท่าแบบนี้แล้วก็ leader ก็กดคนที่อยู่รอบข้างพูดคำว่าเกลียดฉันเกลียดเธอฉันเกลียดเธอฉันเกลียดเธอเกลียดเธอแต่ไม่ออกเสียงนะออกแต่ท่าทางสีหน้าเกลียดเธอ ไปตายซะนู่นนี่นั่นหรือก็ว่าไปกดกดเฮ้ยปรากฏว่ามือเขาลงค่อนข้างเร็วแบบเหมือนเขาไม่มีแรงเสร็จแล้วพอครั้งที่สองปุ๊บเอาใหม่เขาก็ยื่นมือมาใหม่นะคะ leader ก็กดอีกแต่ทีเนี้ยให้ทุกคนพูดคำว่ารักฉันรักเธอนะฉันรักเธอเธออยู่กับฉันตลอดไปนะนี่นั่นแต่ไม่ให้ออกเสียงเหมือนกันออกแต่ท่าทางสีหน้าได้ออกอารมณ์ได้แต่ไม่ให้ออกเสียง ทีเนี้ยคนที่เป็น subject อะ กดเท่าไหร่ก็กดไม่ลงเลยแข็งมาก คือเขาก็เหมือนกับเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าคือพลังงานมันมีตัวตนจริงยิ่งพลังงานบวกการที่เราคิดบวกเป็นพลังงานบวกจะทำให้เรามีพลังแล้วก็มีแรงในการที่จะทำงานต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ย บอกรักกันทุกวันเนาะ เรารักกันไว้ดีกว่ารักกันเขาถึงบอกว่าตื่นมาตื่นมาตอนเช้าให้คุณขอบคุณ ที่นอน ขอบคุณนะขอบคุณหมอนที่ทำให้ฉันน่ะได้นอนอย่างสบาย ขอบคุณ ห้องห้องนี้ที่ทำให้ฉันอบอุ่นขอบคุณแอร์ที่ทำให้ฉันนอนเย็นสบายเหลือเกินให้เรารู้สึกขอบคุณแบบนี้ทุกสรรพสิ่งร่างกายเราเราจะมีพลังบวกบวกตั้งแต่เช้าตื่นมาสดใสก่อนนอนเราก็บอกจิตใต้สำนึกของเรานะว่าโอเคขอให้ร่างกายเราตื่นมาสดชื่นกระปรี้กระเป๋าพร้อมที่จะทำงานฉันพร้อมจะลุยเธอทำให้ฉันนอนหลับลึกได้นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะเขาก็เขาก็บอกเอาไว้ประมาณนี้ แล้วก็อ๋ออีกเรื่องนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาพูดถึงเรื่องพลังงาน คนที่มักจะป่วยอยู่เสมอเนี่ยคือคนที่ เอ่อมักจะอยู่แต่กับตัวเองมักจะหมกมุ่นอยู่กับอาการป่วยของตัวเองเพราะยิ่งเราอะหมกมุ่นอยู่กับอาการป่วยของเราเนี่ยมันเป็นการสั่งจิตใต้สำนึกบอกอ๋อเจ็บจังเลย อืมจิตใต้สำนึกได้ยินละ เจ็บใช่ไหมอ๋ออยากเจ็บอ่ะเจ็บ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 ก็ยิ่งเจ็บ ปวดปวดปวดก็ยิ่งปวดถ้าคุณอยากหายคุณต้องบอกโอ๊ยฉันแข็งแรงฉันไม่เป็นอะไรโอ๊ยไม่สนใจหรอกเออเดี๋ยวฉันไปทำงานแล้วก็เลิกสนใจไปเลยสิ่งที่จะดึงให้คุณเลิกสนใจอาการเจ็บป่วยของคุณคือการที่คุณได้รับใช้คนอื่น มันแปลว่าอย่างนี้ค่ะแปลว่าการที่เราอะต้องทำอะไรเพื่อใครสักคนเนี่ยนี่คือสิ่งที่วาสบอกเหมือนกันว่าคนเราเกิดมา เพื่อสิ่งสิ่งนี้ คือเพื่อรับใช้ใครสักคนหนึ่งถ้าคุณไม่ได้รับใช้ใคร คุณจะป่วยและก็ตายไปเอง วันนี้เขากำลังนึกพูดให้เห็นภาพเกี่ยวกับว่าถ้าสมมติโลกนี้ไม่มีใครเลยมีคุณอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ คุณเชื่อไหมว่าคุณตายแน่นอนคุณอยู่ไม่ได้ คุณไม่รู้จะ ทำอะไรเพื่อใครยังไงคุณไม่รู้จะคุยกับใคร ทำไปมีชีวิตไปเพื่ออะไรมันไม่มีความหมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีพลังที่จะก้าวเดินต่อไปเนี่ยคุณลองคิดสิว่าคุณจะทำสิ่งนี้เพื่อใครบ้าง แล้วมันจะมีพลังขึ้นมานะคะเอ่อมีหลายหลายคน ที่กุงเห็นและประสบพบเจอมาป่วยตลอดทั้งปีทั้งชาติเป็นอะไรก็ไม่รู้ พอไปสืบเบื้องลึกเบื้องหลังอ๋อ เขาเป็นคนที่อยู่กับตัวเองตลอด ไม่ได้เคยสนใจคนรอบข้างหรือ คือเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยหรือไม่มีคนบอกเขาว่าเฮ้ยคุณต้องทำสิ่งนี้นะไม่อย่างนั้นคุณจะต้องป่วยเขาก็มีแต่ไปหาหมอแล้วก็ไปหาหมอแล้วก็ไปหาหมอนะคะ คือมีน้องคนหนึ่งในคลาสเหมือนกันบอกพี่ผมป่วยตลอดเป็นปีเลยป่วยไปหาหมอตลอดเวลา จนวันนึงมีงานเข้ามาห้างานซึ่งแบบเป็นงานที่ต้องไปช่วยเหลือคนอื่นอ่ะห้าคนแล้วเขามีความจำเป็น ก็ต้องไปทำทั้งที่ป่วย รู้ไหมว่าพอทำงานเสร็จหายป่วยเลยลืมป่วย คืออันนี้คือเรื่องของจิตใต้สำนึกแล้วก็พลังงานต่างๆที่เรามองไม่เห็นนะคะก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ฟังบางทีทุกคนอาจจะได้ลองทำแล้วก็ลองฝึกดูนะคะน่าจะเป็นผลดีกับหลายๆคนค่ะ วันนี้ยาวนิดนึงแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์แล้วมันต้องพูดต่อเนื่องให้เห็นภาพให้ชัดเจนนะคะก็เลยอยากให้ทุกคน ได้เอาฝึกเอาไปฟังฝึกปฏิบัติตามแล้วก็ลองดูนะคะให้ความรักกับคนในครอบครัวของเรานะคะบอกรักกันทุกวันไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะ เพราะว่ากุงลองทำแล้ว รู้สึกว่ามันดีมากมันมีพลังนะคะขอบคุณค่ะ